สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่สิบเก้าเมษายนปีหกหกค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักโม่ค่ะ มื้ออื่นสิเดินทางไปชลบุรีก็เลยสิเก็บบักโม่ไปฝากพี่น้องอยู่ชลบุรีค่ะพี่น้อง สิพามาเก็บบักโม่ สุกแล้วนี่พี่น้อง หนวดบ่ทันแห้งก็ตามแต่ว่ามันเบิ่งตามันตีนะพี่น้อง ก็ได้หน่วยนี่ อุ้ย หน่วยนี่สิได้อยู่ดอก หกเจ็ดโลพี่น้องยกก็บ่ขึ้นเดี๋ยวให้พอดมแล้วมายก ตัวนั้นตาบ่ทันตีปานใดบ่ทันได้ ลางเทื่อก็สังเกตตาเอาหั่นนะพี่น้องตาตาตีคือหมากเขียบนะ เทื่อก็เบิ่งหนวด นี่ก็ได้นี่พี่น้อง สิเก็บไว้สักก่อนจั่งสิมาเอา ไปฝากพี่น้อง นี่ก็ อันนี้บ่ทันเอา เดี๋ยวสิไปเบิ่งสวนทางผลพี่น้อง หมักโม่ปลูกอยู่พ่น ทุเรียนนะพี่น้อง มันเกิดบ่เบิดซื่อๆคันเกิดเบิดแห้งสิคักนี่พี่น้อง ยังมีสองว่างอยู่ นี่ก็บ่ทันได้สุก ซุ่มเอาไปกินแน่แหละก็มี แต่ว่ามันถือฝนแล้วมันอยากแตกหั้นนะพี่น้อง เฮาก็เลยต้องฟ้าวเก็บ ตัวใดซ้ำพ่อกินได้ก็เก็บ นี่ก็สุกแล้วนี่ตาตีตีเนี่ยนี่พี่น้อง อุ้ย ขวนขาดซ้ำพี่น้องมันหนักหลาย เดี๋ยวสิหาเบิ่งไปจักเทื่อมได้จักเก้าหน่วยสิบหน่วย ซุ่มนี่บ่อะไรสุกพี่น้องยังเขียวๆอยู่ เอาเอาเฟืองห้องมันมันอันเสียนดินกินนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเก็บไว้แล้ว ลางอันก็แตกได้พี่น้องมันถือฝนแล้วมันอยากแตก นี่เพิ่นก็เก็บไว้แล้ว เบิดละบ่ นี่ก็บ่ทันได้สุก โอ้ย ตัวนี้เน่าซ้ำพี่น้อง ซ้ำพอมันเป็นเหลืองๆมันแตก อันนี้ก็สงสัยสิเน่า มันอันน่ะ มันพลิกลงมานะพี่น้อง มันพลิกลงมาจากโพ่น อันนี้มันหัก หน่วยนี่สุกบ่สุกก็สิเอาเลยหน่วยนี่ มันใหญ่นะพี่น้อง คือสิสุกอยู่ดอก พี่บิ๊กคือกันนี่พี่น้องนี่ ดูหมักโม่บ่ได้ใส่ปุ๋ยซะมาสร้างงามแท้พี่น้อง อันเด้นี่มองปลูกมันนี่พี่น้องมองสโลป มองสโลปของโพน จิ้มในใส่ซื่อๆ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ ขอจบซ้ำนี่ซะก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยว เทื่อหน้าจังมาเบิ่งเรื่องทุเรียนเนาะค่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็สิได้เดินทางไปหาลูกอยู่ชลบุรี เดี๋ยวหมองโม่ไปฝากลูก ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ